เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์4อย่างประโยชน์ที่1ตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่2ตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่3ใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่4ถอดและใส่แกนพัดลม
ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีป 1955
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว
อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้ช่างทวีป จะมาแนะนำวิธี เปลี่ยนใบมีด ตัดแต่งกิ่งไม้ เป็นกรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้ ยี่ห้อ OSUKA เป็นกรรไกรตัดกิ่งไม้ไร้สายนะใช้แบตเตอรี่นะ ยี่ห้อ OSUKA นะรุ่น นี่รุ่นนี้นะ นี่เห็นไหม OCM PP 451นี่นะรุ่นนี้นะ ใช้แบตเตอรี่20 โวลต์นี่ นะ แบตเตอรี่20 โวลต์ 4 แอมป์ 4 แอมป์นะ กรรไกรตัดแต่งกิ่งไม้นะ เดี๋ยวช่างทวีปจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนใบมีดกันนะเนี่ย ใบมีดมันเริ่มสึกหรอแล้วนะเนี่ยร่อยเนี่ยหลอแล้วบินแล้วนะบินเนี่ยนะ ใช้มานานแล้วนะ เนี่ยอันนี้แบตเตอรี่นะเดี๋ยวเราก็จะเอาออกจากตัวแบตเตอรี่ก่อนนะวิธีเอาออกแล้วกดสีแดงนี่นะกดปั๊บแล้วเราก็ดึงออกข้างหลังนี่อย่างนี้เอาละออกมาแล้วนะออกมาแล้ว แบต20 โวลต์นะ20 โวลต์20 โวลต์ โอเคต่อไปนะวิธีเอาออกเดี๋ยวเราก็จะต้องถอดน็อตออก2ตัวนี่1 2นี่นะขันน็อต2ตัวนี้ออกมานะนะแล้วก็ถอดน็อตออกมา2ตัวนะถอดน็อตออก2ตัว1 สองเอาออกมาแล้วนะสองตัวสองตัวนะเราก็ยกขึ้นมา โอ้เดี๋ยวมันติดสลากนี่นะ นี่ติดยี่ห้อติดยี่ห้อ นี่ นะเอาแค่นี้ก็พอนะ แค่นี้ก็พอนะเปิดมาแค่นี้ก็พอนะมันติดยี่ห้อนี่นะติดสลากยี่ห้อรุ่นเขานะติดสลากยี่ห้อรุ่นเขานี่ โอเคเปิดแค่นี้ก็น่าจะพอนะ แค่นี้ก็น่าจะพอน่าจะพอ โอเคต่อไปเราก็มาขันน็อตอีกด้านหนึ่ง นี่ด้านนี้มันจะมีน็อตยึดอยู่ สองตัวนะอันนี้เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะเดี๋ยวเราก็จะใช้ประแจหกเหลี่ยมนะขันออกมานะ ประแจหกเหลี่ยม นะ ช่างทวีปก็มีประแจหกเหลี่ยมเป็นชุดนี่ นี่นะเป็นชุดเป็นชุดใส่ลงไป นะขันออกมานะขันออกมา อึ๊บ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เฟืองบังคับนะไม่ให้มันเลื่อนนี่อยู่อย่างนี้มันจะอยู่อย่างนี้นี่นะ ออกมาแล้วโอเคนะต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะถอดแหวนตัวนี้ออกมาอีกตัวหนึ่งนะแหวนตัวนี้ใช้ประแจปากตายเบอร์13นะเนี่ยนะ นะใช้ประแจปากตายเบอร์13ขันออกมานะ เอาละ เอาละออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้ว ต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็ดันแกนออกไปเลยนะเนี่ยนะ แกนนะแกนสลักล็อกใบมีดนะแกนสลักล็อกใบมีดแล้วก็ดันออกไป ไม่ออก ไม่ออกแต่ใช้ค้อน นะใช้ค้อนกระเตาะนะค้อนกระเตาะออกไป ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆก็ออกแล้วนะไม่ต้องทำแรงนะไม่ต้องทำแรง นะออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะ นี่เป็นแบบนี้นะนี่ ออกมาแล้ว นี่ก็ออกมาแล้วนี่เป็นชิ้นส่วนอย่างนี้ นี่นะ นี่ นะทีนี้เราก็พร้อมที่จะเปลี่ยนใบมีดแล้วนะ แต่ตอนนี้ช่างทวีปยังไม่มีนะยังไม่ได้ไปเบิกอะไรมานะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะสมมุตินะสมมุติว่าอันเนี้ยซื้อมาแล้ว <laughs> นะสมมุติว่าซื้อใบมีดใหม่มาแล้วนะช่างทวีปก็จะใส่กลับคืนเข้าไปนะ เหล็กนะ ใส่เหล็กตัวนี้ไปก่อน นะวิธีใส่แล้วก็ ให้รูเนี่ยนะ ให้รูที่เหล็กเนี่ย ตรงกับรูนี้ ตรงกับรูนี้ ที่มอเตอร์นี่นะรูนี้นะให้ตรงกันนะเพื่อที่จะยึดน็อตนะยึดน็อต วิธีใส่แล้วก็ใส่ไปงี้นี่เอาทางโค้งขึ้นอย่างนี้ นี่นะด้าม เอาด้ามมาทางซ้ายนะเวลาใส่เหล็กตัดนะ ใส่เหล็กตัดเนี่ยแล้วก็เอาโค้งขึ้นอย่างนี้นี่โค้งขึ้นอย่างนี้นะเห็นไหม นี่รูใหญ่ รูใหญ่รูเล็กนะให้ตรงกันเนี่ยอย่างนี้เอาทางโค้งขึ้นตรงเหล็กตัดเนี่ยนะ โค้งขึ้นอย่างนี้นะโค้งขึ้นอย่างนี้นะต่อไป อันนี้ นะใบมีดนะใบตัดนะใบมีดนะ เราก็ใส่ไปในหลักนี่ใส่อย่างนี้นะให้รูตรงใบมีดเนี่ยนะสวมเข้าไปในสลักนี้สลักนี้นะ ขึ้นอย่างนี้นี่ อย่างนี้นะใส่นี้แล้วนะเราก็เอา นี่ นะเราก็สวมเข้าไป เราก็สวมเข้าไปนะสวมเข้าไปนี้ ใส่เข้าไปในรู นะเข้าไปแล้ว นี่เข้าแล้วนะเข้าแล้วนะเข้าแล้วเข้าแล้วนี่เห็นไหม เข้าแล้วนะเข้าแล้วเข้าแล้ว นะต่อไปแล้วก็ เอาแหวนยึดเลยนะแหวน นี่เห็นไหม แหวนยึดเลยแหวนยึดเลย นะ ใช้ประแจปากกายเบอร์13นะประแจปากกายเบอร์13ขัน เอาละไม่ต้องให้แน่นมากกันนะเนี่ยขันไป เอาละ เอาละไม่ต้องให้แน่นมากแล้วนะไม่ต้องให้แน่นมาก ต่อไปนี่จะมีน็อตยึดอีกตัวหนึ่ง นะแล้วก็มีแหวนที่มันเป็นเฟืองๆเนี่ยนะเพื่อกันเลื่อนนะ กันเลื่อนไม่ให้มันหลวมเนี่ยมันจะไปขบเฟืองเฟืองมันจะไปขบกันอยู่เห็นไหม เนี่ยนะ เนี่ยเฟืองจะไปขบกันอยู่เห็นไหม เฟืองจะไปขบกันอยู่เพื่อบังคับไม่ให้แหวนตัวนี้มันเลื่อนออกนะไม่งั้นมันจะหลวมกรรไกรมันจะหลวมนะ นะ ขันไป นะ ใช้ประแจหกเหลี่ยมขัน ประแจหกเหลี่ยม ขันแน่นๆเลยนะ ตัวนี้ขันแน่นๆเลยนะ อึ๊บเอาละ แน่นแล้วแน่นแล้วนะโอเคนะต่อไปนะ เอาละนะสำหรับฝั่งนี้นะเราก็ ปิดไปเลยนะเนี่ยปิดไปเลย เห็นไหม เข้าที่แล้วขันน็อตสองตัวขันน็อตสองตัวคืนเข้าไป เอาละ เรียบร้อยเรียบร้อยนะเราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะ ใส่เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่แท่นชาร์จไปนะนี่ใส่ไปดันเข้าไปนะใส่เข้าไปแล้วดันเข้าไป นะดันเข้าไปฮึบเอาละเรียบร้อยเรียบร้อยนะเราก็เปลี่ยนใบมีดกรรไกรตัดกิ่งไม้ไร้สายยี่ห้อ OSUKA นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคนะขอบคุณมากครับ